สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมทาวินสัมมาระหังนะครับเตาสัมมาระหังนะครับที่เห็นอยู่คือรุ่น JT9 นำส่งจังหวัดอุบลราชธานีลูกค้าท่านซื้อ JT8 มาแล้วนะครับ ใช้ไปแล้วเกิดความพึงพอใจขายถ่านไม่ทันเลยสั่ง JT9 มาอีกหนึ่งเตาเป็นเตาใหญ่กว่านะครับ สังเกตว่าแก๊สจะเดินนิ่งเสถียรลงตัวมากนะครับทุกท่านครับ วันนี้เราใช้เวลาเพียง 6 ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็ไลฟ์ให้ชมทุกขั้นตอนในการทำงานไปแล้วฝากกดติดตามในช่อง TikTok ด้วยนะครับมีการไลฟ์ให้ชมทุกขั้นตอนวันนี้นะครับที่อุบลราชธานีผมไลฟ์ให้ชมตั้งแต่การเรียงไม้จุดเตาแล้วก็เตาติดแล้วก็ขั้นตอนในการนำไฟไปจุด อีกเตาหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะพาชมนวัตกรรมใหม่ที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วก็ได้ลงคลิปไปในช่อง TikTok บ้างแล้วในการที่เราเอาความร้อนจากอีกหนึ่งเตาไปจุดอีกหนึ่งเตานะครับวันนี้จะมาชี้ชัดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งเตา JT9 ติดเสถียรลงตัวมากแล้วต่อท่อออกไปนะครับ2ท่อเพราะว่า JT8 เนี่ยมีชุดห้องเผาไหม้2ชุดใช่ไหมครับมาดูกันว่าเสถียรลงตัวแค่ไหนในการนำไฟของ JT9 อีกหนึ่งเตามาจุดอีกหนึ่งเตาเห็นไหมครับหนึ่งห้องเผาไหม้เนี่ยฮะแก๊สเดินนิ่งเสถียรเลยทุกท่านครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งชุด หนึ่งชุดห้องเผาไหม้อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับเราไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิงในการจุดอีกหนึ่งเตา เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมาประสบความสำเร็จมากนะครับทุกท่านครับ นำไฟจากหนึ่งเตานะครับไปจุดอีกหนึ่งเตาเห็นไหมครับ ไปจุดอีกหนึ่งเตาโดยที่เตาที่สองเราไม่ได้เปลืองเชื้อเพลิงเลยนะครับ นี่คือนวัตกรรมที่สุดยอดในการออกแบบนะครับทุกท่านครับฝากกดติดตามไว้ได้เลยครับ